เฮ็ดหยังอีกบ่าวเปา
ฮะ
ฮะ
ขนของตัว
ขนของ
เออ
มันไหวบ่ล่ะ ฮะ
อันไหน
รถน่ะมันไหวบ่
ไหวไหวสบายมากครับนี่
<laughs> โอ้ยสบายมากพะนะ <laughs> ข้างนั้น <laughs> ข้างนั้นว่าปันใดเด้ ข้างนี่แม่มี
มันเป็นล้อชนิดที่ออกแบบพิเศษ
บาทนี่ ฮะ
ออกแบบพิเศษล้อชนิดนี่นี่ส่วนมากเขาสิใส่อยู่แถวของเขตทะเลทราย
เป็นหยัง บ่
เออซาฮารา
<laughs> เอาก็เดี๋ยวมาใส่อยู่นี่ค่ะนะ
เอาข่อยน้ำเขาเด้
บ่
เออคนพ่อไก่เนี่ยเขาใส่แต่แบบนี้ล่ะ
เอาก็เดี๋ยวมีคนสนใจเฮ็ดจังไดบาทนี่
เขาว่ายากบดเลยครับคือว่าไงว่ามีนมเท่าไหร่ปลดออก
บ่ โอ้มันสิได้แบบนี้เอง
มันใช่แบบนี้เอง นะจ๊ะ
โอ้ยสิใส่ได้อีกจักมือนี่ ฮะ
ตายป่า
ไปปะ
เออ
บ่มีการเปลี่ยน
พอ
เอาไปสาธิตกันนะว่าการใส่งานกันนั้นเป็นจังไดเออ อยากรู้ว่าการนอนที่ใส่งานได้จริงวะ <laughs> โอ้ยนาย เออโอ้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  <laughs> โอ้สุดจัด <laughs>